มีฟังก์ชันนะครับที่จะมาช่วยทำงานให้ไวขึ้น อันนี้ใช้บ่อยเลย นั่นก็คือปัญหาของการพิมพ์อักษรนะครับ พิมพ์อักษรภาษาไทยมันไม่เท่าไหร่ แต่พิมพ์อักษรภาษาอังกฤษเนี่ยมีโอกาสพิมพ์เล็กเป็นใหญ่พิมพ์ใหญ่เป็นเล็กมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เกิดจากปัญหาเจ้านายเปลี่ยนใจเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้ เจ้านายเปลี่ยนใจชนิดที่เรียกว่าเผาขน หนูพิมพ์ไป 1,000 ชื่อแล้วอาจารย์ พิมพ์ไป 1,000 ชื่อแล้วเกิดอะไรขึ้น ปรากฏเจ้านายเปลี่ยนใจ ขอเป็นอักษรตัวใหญ่ ขอเป็นอักษรตัวเล็กอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้ชีวิตของเรานั้นทำไมครับ เครียด
ยุ่งยาก
ก็มันพิมพ์ไปเป็นพันแล้วอะจะเอามาแก้เหร่อ
ใช
โอ้โห พิมพ์เป็นพันนะฮะ โอเค กด Ctrl N ครับ
โอเคค่ะ
เปิดไฟล์ตัวใหม่ขึ้นมาเลยนะ เราก็พิมพ์ตัวชื่อดังต่อไปนี้ลงไปนะครับ อันนี้สมมุติว่าอาจารย์พิมพ์ไปแล้ว 500 ชื่อ เจ้านายบอกว่าไม่เอาไม่เอา อยากได้ตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
ดังนั้นเรามาแก้ไขครับ โดยการใช้สูตรนะ เอาสูตรมาช่วยเราเราก็จะเบาแรงนะ โดยการกดปุ่มเท่ากับจ้า
โอ้โฮอาวุธลับจริง
อาวุธลับ
ๆ สิ่งนี้
จริงๆ มันเป็นอาวุธลับทุกอย่างใช้ทุกอย่างนะครับ ไม่งั้นมันเท่ากับเราพิมพ์เทคนะ
อืม
เราจะไม่พิมพ์เทคเราจะพิมพ์สูตร เราเลยต้องใช้เท่ากับ พอพิมพ์เท่ากับไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ
อืม
อักษรมันตัวเล็ก อักษรมันตัวเล็กเราจะไป up ให้มันใหญ่ เราก็เลยใช้สูตรที่มีชื่อว่า upper ครับ up ครับ พิมพ์ u 1ตัวยังไม่ต้องพิมพ์ p ก็ขึ้นแล้ว เห็นไหม
ใช่ Upper
ดับเบิลคลิกคำว่า upper pattern ให้เราทำอะไรครับ ในวงเล็บบอกว่าให้ไปหา text ที่ต้องการแปลงมา
ใช่แล้วก็ก๊อบ
ถูกไหม เอาเมาส์คลิกเลย 1 ที
อืม
เสร็จแล้วจากนั้นอาจารย์เคยสอนไปแล้วว่าถ้า pattern มันโชว์ว่าวงเล็บเป็นการวงเล็บครั้งสุดท้ายที่ไม่ได้มีสูตรอะไรมาต่อกด enter มันจะปิดเองก็กดเลย
ใช่
ได้ body ตัวใหญ่มาไหมครับ
อืม ได้ค่ะ
จากนั้นนะครับอย่ารอช้านะ ไปที่หัวมุมครับ ดับเบิลคลิกเลย ไปที่หัวมุมจ่อให้เป็นรูปตัวกากบาทหรือไม้กางเขนสีดำแล้วดับเบิลคลิกเป็นจังหวะ 2 ที จึ๊กจึ๊ก
อืม มันมาหมดเลย
เป็นไงครับ เจ๋งไหมฮะ
เจ๋งครับ
เกิดสมมุติว่ามีรายชื่อสินค้าครับที่เราต้องพิมพ์ส่งแผนกการตลาด โอ้ชีวิตเศร้าจังเลยพิมพ์ตั้ง 500 ชื่อหนูเล่นวิธีนี้เลยนะครับ เจ้านายบอกว่าอยากทำตัวเล็กทำได้ไหมครับ
ทำได้
กดอะไรครับ กดปุ่มเท่ากับถูกไหมอาวุธลับของเรา พอเราคีย์เท่ากับเสร็จปั๊บเราก็คีย์คำว่า lower ครับ เราจะทำตัวใหญ่เป็นตัวเล็ก แล้วก็พิมพ์คำว่า lower L
อืม
O ขึ้นไหมครับ lower
ครับ ขึ้นครับ
ดับเบิลคลิกเลย
ก็ดับเบิลคลิก
แล้วมันก็ร้องหาว่าข้อความตรงนั้นอยู่ไหนเราก็มาไฮไลท์
โอเคมาแล้ว อา เหมือนเดิม
แล้วเราก็ enter ไปได้ตัวเล็กเลย
ตรึง
แล้วก็ไปที่หัวมุมของมัน ดับเบิลคลิก จากนั้นก็ทำไมครับ จัดการ Copy สูตรตรงนี้ แล้วก็วางใหม่ตรงนี้ กดคลิกขวาครับ เลือกอะไรครับ 1 2 3 แล้วก็ตัวเดิมลบทิ้งได้เลยครับ
ค่ะ
เราก็จะได้อะไรครับได้ตัวเล็กมา
ทำไม
เดี๋ยวอาจารย์ back กลับไป เมื่อกี้นี้มันเป็นอย่างนี้ ไปหัวมุมให้เป็นกางเขนดำอย่างนี้
อืม
แล้วก็ double click เป็นจังหวะ2ที กึกกึกลากก็ได้นะครับ แต่ลากเนี่ยบางทีมือเรามันสั่น เพราะเราลากเยอะที500ชื่อ อาจารย์เลยไม่ค่อยแนะนำให้ลาก